สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูบ้านๆเนาะจ้ะแกงหน่อไม้เมนูคิดถึงบ้านเนาะจ้ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่บวบ กินกับข้าวเหนียว มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน แกงขะแนงหน่อไม้เจ้าของค่ะพี่น้องขะแนงหน่อไม้บวกข้ออ่อนของพากินพาแซ่บเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งถุงสามร้อยแปดสิบกรัมเก้าสิบบาทสามถุงส่งฟรีค่ะพี่น้องสามถุงส่งฟรีเด้อจ้ะ มา อืม อืม ใส่บวบ อืม ยำถึงไข่มดแดงค่ะพี่น้อง แกงเหลืองไหมไหม อืม วิธีทำกะ ลงให้หลายคลิปแล้วค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ผู้ใดอยากเฮ็ดตามกะลองไปเปิดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้อ่อนแห้ง อืม ราดแบบยั่วๆ หอมหอมค่ะพี่น้องผักกะแยง ใส่ผักกะแยงแล้วแบบว่า ได้กลิ่นอายของแบบว่าทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อืม อ่อน ผู้ใดได้ไปกะ แกงต้มบ่ต้องโดนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อต้มไปให้จืดแล้ว ไผสิเอาไปกินกับน้ำพริกกะปิกะ ลวกในน้ำร้อนจักนาทีหนึ่งก็พอค่ะพี่น้อง เพื่อความสดใหม่ อืม เมนูแบบว่า ไปดำไร่ดำนาค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวจั่งซี้ ปาร์ตี้แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง กินเป็นวง กินหลายๆคนแซ่บ อืม หน่อไม้อ่อนแรง อันนี้มื้อแกงใส่ เทิงน้ำปลาร้าน้ำปูร้าเลย อืมพี่น้อง อืม เห็ดขอนขาว ตุ้ย นัว หอมผักกะแยง มาเด้อค่ะพี่น้อง ไผมากินเมนูนี้ มาแซ่บๆนำกัน ผักกะแยง บ่ฮู้ว่า ภาคกลางเอิ้นคือกันบ่ แต่ว่าตอนหมวยอยู่สุรินทร์นั่นเขาเอิ้นผักกะแยงว่าใบอีออม แล้วแต่พื้นที่เนาะพี่น้อง อืม อืม ซดให้ถืกไข่มดแดงค่ะ มันมัน แตกตุ๊บๆในปาก อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บ กินกาแฟมากอะกินข้าวบัดนี้ พอดีเลย เหลือท้องไว้กินน้ำนำจักหน้อยหนึ่งมื้อนี้ก็ได้เมนูบ้านๆเนาะจ้ะเมนูแซ่บๆแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงใส่บวบนำหน้อยหนึ่งใส่ผักกะแยงหอมๆค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมขะแหนงหน่อไม้อ่อนพากินพาแซ่บ กะตืดๆมาได้เนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า